ช่วงเช็คอินกินแหลกวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาหารแนวบุฟเฟ่เจ้าหนึ่งค่ะ ที่มีเพียงแค่เจ้าเดียวในมหาชัยนะคะ แล้วก็เป็นกระแสที่มาแรงในตอนนี้ นั่นก็คือจอมโหด Delivery สาขามหาชัยค่ะ บุฟเฟ่ซีฟู้ดถังซี่โครงหมูย่างทานได้ไม่อั้น สุดคุ้มเพียง 249 บาทเท่านั้น โดยมีพี่หยกค่ะ วิทิตมณเกษตรทานเป็นเจ้าของร้านค่ะ พี่หยกได้เล่านะคะว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบทานซีฟู้ดถังมากค่ะ จึงได้ไปรู้จักกับบุฟเฟ่ซีฟู้ดถังแบรนด์จอมโหด Delivery ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่กล้าเอาซี่โครงหมูย่างและซีฟู้ดถังมาขายเป็นบุฟเฟ่ค่ะ และเมื่อพี่หยกได้ไปลองกินนะคะ ถึงกับติดใจมาก เพราะว่ารสชาติอร่อย และของเขาใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพค่ะ จึงตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์มาเปิดที่มหาชัย เพราะว่าอยากให้คนมหาชัย ได้ทานของอร่อยที่มีคุณภาพแบบสุดคุ้มค่ะ ซึ่งพิกัดของร้านนะคะตั้งอยู่ที่ตลาดนัดท่าปรงถนนท่าปรง ตรงข้ามทางเข้าฟิตเนสยูฟิตค่ะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาค่ะสำหรับจอมโหด Delivery สาขามหาชัย บุฟเฟ่ซีฟู้ดถังซี่โครงหมูย่างนะคะ ทานได้ไม่อั้น สุดคุ้มเพียง 249 บาท เครื่องดื่ม refill 39 บาท รวมแล้วเพียง 288 บาทต่อท่านเท่านั้นนะคะ และบุฟเฟ่ของที่นี่ค่ะ มีบริการให้ลูกค้าหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซี่โครงหมูย่าง เปื่อยนุ่มละมุนลิ้น กัดเข้าไปถือว่าฟินมากๆค่ะ โดยซี่โครงหมูย่างนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรสชาติได้เองด้วยนะคะ เพราะว่าทางร้านนะคะมีซอสให้เลือกถึง 5 รสชาติด้วยกันค่ะ และเป็นซอสสูตรเฉพาะจอมโหด Delivery เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นชีสค่ะ บาร์บีคิวหม่าล่า พริกไทยดำ และมันกุ้งนะคะ จะสั่งซี่โครงหมูย่าง 5 ชิ้น 5 รสชาติทีเดียวเลยก็ได้นะคะ หรือถ้ากลัวทานไม่หมดแล้วก็เลือกสั่งทีละชิ้น 2 ชิ้นก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าบุฟเฟ่นะคะยังไงก็สั่งได้ไม่อั้นอยู่แล้วค่ะ และในส่วนของซีฟู้ดถังนะคะ วัตถุดิบอย่างเช่นกุ้งหมึก หอยสดๆค่ะ ลูกค้าก็เลือกรสชาติซอสได้ตามใจชอบเช่นกันนะคะ ซึ่งก็มีทั้งรสชีส บาร์บีคิวหม่าล่าค่ะ พริกไทยดำและก็มันกุ้งนะคะ และเมนูนะคะที่ต้องทานคู่กันกับซีฟู้ดถังและซี่โครงหมูย่าง ก็คือบะหมี่เส้นตีสดค่ะ ที่ทำกันวันต่อวันนะคะ ทานคู่กับน้ำซอสถือว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ และที่ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือเบอร์เกอร์หมูที่ถือเป็น signature ของร้านอีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ โดยซี่โครงหมูย่างซีฟู้ดถัง เบอร์เกอร์หมู และเส้นบะหมี่นะคะ ทางร้านจะมีพนักงานบริการเสิร์ฟถึงโต๊ะค่ะ ไม่ต้องย่าง ไม่ต้องลุก รอทานอย่างเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีของทอดออเดิร์ฟทานเล่น ไม่ว่าจะเป็นนักเก็ตค่ะ เฟรนช์ฟรายแล้วก็ไอศครีมหลากหลายรสชาติ ให้ลูกค้าได้ตักทานแบบไม่อั้นนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถทานได้ในเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ แต่ขอบอกเลยนะคะว่าให้สั่งแต่พอดีทาน ไม่ต้องกลัวว่าจะหมดหรือไม่อิ่มค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาเสิร์ฟเร็ว เสิร์ฟร้อน เสิร์ฟจนจุกแน่นอนค่ะ ซึ่งหากทานไม่หมดนะคะ ทางร้านขออนุญาตปรับตามราคาจริง โดยส่วนสูงไม่เกิน 120 เซนติเมตรทานฟรีค่ะ ถ้าสูง 120 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ เป็นราคาปกติ และทางร้านขอรับลูกค้าตั้งแต่ 2 ท่านขึ้นไป นอกจากนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งกลับบ้านได้ด้วยค่ะ ซึ่งก็คิดเป็นราคาแบบ à la carte หรือราคาตามเมนูหน้าร้านได้เลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นสายบุฟเฟ่ต์แล้วก็ต้องห้ามพลาดค่ะ กับจอมโหด Delivery สาขามหาชัย บุฟเฟ่ซีฟู้ดถัง ซี่โครงหมูย่าง ทานได้ไม่อั้นค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ จอมโหด Delivery ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา พิกัดร้านค่ะ ตั้งอยู่ที่ตลาดนัดท่าปรง ถนนท่าปรง ตรงข้ามทางเข้าฟิตเนสยูฟิต ซึ่งมีที่จอดรถด้านหลังจำนวนมากค่ะ โทร 0815944060 หรือ 0894505025 หรือสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของร้านได้ที่เพจจอมโหด Delivery สาขามหาชัยค่ะ